นักแสดงนะครับเฉพาะนักแสดงนะครับและหนุ่มโจนะครับขอเรียนเชิญครับขอทีม backstage นะครับขอให้ ฝากเคลียร์พื้นที่นะครับขอเชิญนักข่าวทุกสำนักครับที่บริเวณ back เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันหนังฉายนะครับ แฟนคลับอย่าเพิ่งถ่าย
อ่ะเสร็จแล้วกล้องนี้นะกล้องนี้ด้วย เออกล้องนี้ด้วยนะเออยิ้ม ยิ้มขอบคุณค่ะ
เก็บตัวไม่ได้เพราะว่ารถพัง ใช่ครับ ชนกันชนกระแทกกันด้วยครับ
พี่ปอ
ใช่
นักแสดงนะครับเฉพาะนักแสดงนะครับและหนุ่มโจนะครับขอเรียนเชิญครับขอทีม backstage นะครับขอให้ ฝากเคลียร์พื้นที่นะครับขอเชิญนักข่าวทุกสำนักครับที่บริเวณ back เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันหนังฉายนะครับ แฟนคลับอย่าเพิ่งถ่าย สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับมาร่วมพิสูจน์ความสยองขวัญและอาถรรพ์แห่งศรัทธาที่ถูกลบหลู่นะครับภาพยนตร์
จากพี่ต้องเตก่อนครับ เจ้าของสัปเหร่อนะครับนี่อยากฟังเสียง อยากฟังคำอวยพรจากพี่ต้องเตครับ
ครับก็ ผมไม่เคยเห็นหนังอีสานเรื่องไหนร่วมคนในวงการได้หลายขนาดนี้เลยครับแล้วก็รู้สึกแบบ มันมีพลังรู้สึกว่าแบบ เข้าใจว่าแบบคนเห็นหนังเมื่อยครับปีหนึ่งเห็นเรื่องหนึ่งนี่ทุ่มเทเต็มที่เลยเพื่อสิ เพื่อสิ ให้มันออกมืออื่นมือฮื้อนี่ครับก็เลยเป็นกำลังใจให้ ผมบอกว่าหนังมันสิออกมาดีบ่ดีแต่ว่า ทีมงานผมว่าเต็มที่แล้วแล้วก็อยากให้พี่น้องคนอีสานหรือคนในประเทศไทยสนับสนุนหนังอีสานเรื่องนี้นำด้วยครับอาจจะว่าเป็นหนังที่ค่ายใหญ่เฮ็ดอาจจะเป็นหนังที่คนน้อยๆร่วมโตกันแล้วมีพลังแล้วก็เฮ็ดหนังเรื่องนี้ออกมา ถึงมันบ่ดีกระดาครับ ถ้าดีกระย่องบ่มีอย่างไรครับฝากสนับสนุนหนังเรื่องคายอ้อนำด้วยครับขอให้ได้ร้อยล้านพันล้านเด้อครับสาธุ
ต้องเต จากสัปเหร่อครับ
แล้วก็ฝากสัป
สุดท้ายของสุดท้ายครับพี่ตอมขอ ให้หนุ่มโจ ได้พูดซีนสุดท้ายตรงนี้เพื่อที่จะเอาไว้สำหรับการไลฟ์สดแล้วก็เป็นไวรัลในวันพรุ่งนี้ครับทุกคนที่มารวมตัวอยู่ที่นี่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับโจ ทุกคนมาด้วยหัวใจที่รักน้องมาผ่านซึ่งกันและกัน โจครับอยากจะพูดอะไรกับทุกๆคนที่นี่และคนที่อยู่ข้างหลังโจทุกๆคนครับเชิญครับ
บ๊ายบาย